ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับจาก Lak Sao จุดหมายปลายทางต่อไปคือ ภูผาม่าน The Rock View Point
ขัวน้ำเทิน อู้ย มื้อนี้มาไกล มาทางขัวน้ำเทินเลย โอ้ ขัวยาวยาวยาว ประมาณร้อยสองร้อยเมตร เลิกแท้ เลิกแท้เป็นตาย้าน ขัวน้ำเทิน ต้องแม่นน้ำเทินที่เขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนไฟฟ้าแหละตัวนี้ ต้องแม่นน้ำเทินตัวนี้ล่ะ เป็นแม่น้ำใหญ่เว้ย แม่น้ำใหญ่สมควร โอ้ มีเลี้ยงปลากระซังพร้อม อันนั้นสงสัยเป็นรีสอร์ท โอ้ เฮ็ดสวยงามขนาด ผมซูมเบิ่งรีสอร์ท เนี่ย รีสอร์ท แคมป์น้ำเทิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเมืองคูนคำ แขวงคำม่วน เป็นทางผ่านลงมาจาก Lak Sao เพื่อจะลงไปที่ภูผาม่าน
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it.
เฮ้ย เบิ่งซ้ายมือนี่ติบ่อนท่องเที่ยวอะ เป็นจุดชมวิวอะ โอ้ กายแล้วกายแล้วกายแล้ว โอ้ ต้องจอดรถก่อน กายแล้ว ถอยรถก่อน พอดีมีบ่อนจอดรถอยู่แคมทางเนี่ย เดี๋ยวจอดรถก่อน
ບ່ອນຊົມທິວທັດປ່າຫີນ ບ່ອນຊົມທິວທັດປ່າຫີນ ຊິຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນບ່ອນຊົມທິວທັດປ່າຫີນ ເບິ່ງບັນຍາກາດ ໂອ້ ເຂົາເຮັດງາມຂະໜາດເລີຍ ເຫັນແຕ່ເຂົາລົງ YouTube ມື້ນີ້ໄດ້ຜ່ານມາ
ນີ້ເປັນປ້າຍແນະນຳສຳລັບການທ່ອງທ່ຽວໃນສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ມີຫ້ອງນ້ຳ ມີອິນເຕີເນັດ ມີກ້ອງສ່ອງທາງໄກເບິ່ງວິວທິວທັດທຳມະຊາດ ມີໂຫນສະລິງ ມີກາແຟ ແລ້ວກໍມີອາຫານ ມີລົດຖີບລົດຈັກໃຫ້ເຊົ່າທ່ອງທ່ຽວ
ຈຸດນີ້ກໍເປັນທາງຜ່ານໄປ Lak Sao ຂຶ້ນມາຈາກທາງແບງປະມານ ສາມສິບຫ້າ ກິໂລນີ້ແຫຼະ ປະມານ ສາມສິບຫ້າ ກິໂລ ນີ້ເປັນບ່ອນຈອດລົດເນາະ ບ່ອນຈອດລົດ ບ່ອນຈອດລົດຄືກັນແຖວນັ້ນ The Rock View Point The Rock View Point ໂອ້ ຈຸດຊົມວິວປ່າຫີນ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ
คือมันได้เป็นหัวหน้าโอ้
ສະບາຍດີ
โอ้ไฟเกียร์อ้าวโอ้ไฟได้ไปดีกว่า
ໂອ້ ງາມງາມງາມ ດ້ານໃນເນາະ ເບິ່ງດ້ານນອກ ໂອ້ ມີຜູ້ສາວມາທ່ຽວອີກ ສາວມາແຕ່ໄສວະມາທ່ຽວນີ້ ໂອ້ ແຕ່ຢາກໄປບ່ອນນັ້ນເນາະ
ขี้ไหมไอเตอเจ้าค่าขี้บ่
ປ້າ ໄກແທ້ ແພງເຕີບໃດ ເທົ່າໃດແມ່ນ ສາມສີ່ແສນພຸ້ນບໍ
แล้วที่จะมี ยาน
ອືມ ງາມແທ້ເນາະ
บ่ไหวเป็นเสื้อเสี่ยวบ่
ຈຸດຊົມວິວປ່າຫີນ ສວຍງາມຫຼາຍ ສວຍງາມຫຼາຍ ອ່ະ ຄຸນບຸນຮຽງ ຖ່າຍຮູບນຳແດ່ ກາລະຄັ້ງໜຶ່ງ ນານມາແລ້ວ
<laughs> แต่ละครั้งหนึ่งงานมาเลยโอ้แล้วเราอยากแกซี่ได้ไหมก็วันได้
ອ່ະ ມຸມສາມຮ້ອຍຫົກສິບ
มาได้ภาษาคนไทยเลยแต่
เบิ่งในรูปอาจสิบ่เห็นคักปานใดเนาะ แต่ว่าเบิ่งตัวจริงวิวมันงามเนาะ
เออ
ใช่
เป็นไข้โยในกล่อง
จุดชมวิวป่าหิน ถ่ายรูปวะ
อืม
อะ หนึ่ง
เอาเด้อ
หนึ่ง สอง เอาอีก เอาอีก เอามุมนี้มา หนึ่ง สอง อีกอีกมุมนี้
อื
แต่มุมงามๆเนาะ
มมีหลายมุมเลยนะมามา
เอาหลายมุมหลายมุม
นี่วันนี้เพื่อนเดียว
แม่นอยู่นี่หวะเขาอันนั้นน่ะ หนึ่ง สอง หมด กับบรรยากาศฝนตก เบิ่งเด้อ ป้ายหยังวะนี่ The Rock Point แต่ว่าเป็นทางปีนภูผาม่าน อันนั้นสิเปลี่ยนเนาะ มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ อ่า ขี่สลิง เวลามีน้อยมื้อนี้อาจสิบ่ได้ขี่ ฝนก็ตก เขาคือสิบ่ให้ขี่ฝนก็ตก
เขาเสียละ
มื้อนี้บ่ได้ขี่สลิงบ่อ้าย
อ่าไปเนาะ
มื้อนี้น่าจะเพราะว่าฝนตกอันนี้ขี่บ่ได้นะ
ฝนตก งดเนาะ
ฝนเซาแล้วก็ขี่ได้
เอ่อ อั่น ราคาเท่าใด
ราคาแม่นคนหนึ่งสองแสนแปดสิบห้าพันต่อคน
มามื้อมันแดดเนาะ ช่วงเบิดฝนเนาะ ได้ขี่เนาะ
ลำพูนก็ถ้าว่าฝนตกเท่านี้ก็พอไปได้อยู่ แต่ว่า
อืม
มักลุยมัก
โอ้
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่ฝนเซานี่ค่อยไป
เดี๋ยว เอาไว้มีโอกาสหน้า เราขี่ไปไกลบ่
ก็เริ่มจากจุดนี้ไปฮอดบ่อน
ก็เลยงง
เอ่อที่ไปจุดชมวิวเราเดี๋ยวเห็น
มีหัวใจทางเลย
เออ
มันเป็นตูบอยู่พุ่นเนาะแล้วก็ขี่กลับลงมาก็มาฮอดหลังร้านอาหารนี่เลยขี่โบงเลย
เออ แล้วก็จบ
จบ
โอเค
จะมีอยู่เส้นจุดลายอยู่มีห้าเส้นห้าจุดแล้วก็มีขัวเล็กขัวตานั่งจะขึ้นไปจุดชมวิวด้านนั้น
อ๋อ เสียดายฝนตกมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าขึ้นมาใหม่
โดยโดย
ขอบใจเด้อ
เจ้า
ก็จบลงไปสำหรับคลิปท่องเที่ยว Lak Sao ในมื้อนี้ ในท่ามกลางบรรยากาศวันฝนตกริน สำหรับหมู่เพื่อนคนใดที่อยากมาหลิ้นมาเที่ยวชมวิวธรรมชาติงามๆ แล้วก็ขี่สลิงต้องมาในวันที่อากาศแจ่มใส สถานที่นี้ก็ตั้งอยู่ห่างจากทางเลขที่ สิบสาม ทางแบ่ง Lak Sao เข้ามาประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น